มัวเป่าคาถา มหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ ไม่น้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองจูบความเศร้าให้นานเลยนะ เหมือนเรือพึ่งพาเดินทางตัวที่เดียว ใครจะมา โอเคนะ ครับก็เป็นการลองสาวของเราดนตรีคุดขันทีอีสานครับ
น้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ
เขตสวรรค์ต้นรักจากแม่
คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ ของ ผู้ใด
บอกวันนี้สมแล้วที่เล่นเบส5 สาย สุดยอดครับกีตาร์สโลครับอาจารย์ตี้อูทองครับคนนี้เป็นอาจารย์สอนกีตาร์มีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับแม่วันนี้อาจารย์ไหลสเกลดีเหลือเกินนะอาจารย์ สุดยอดครับอิเล็กทริกกีตาร์ตัวครับอาจารย์แปงแห่งจระเข้ มาร่วมกันและขับร้องบรรเลง มาร่วมกันและสร้างสรรค์งานเพลงร่วมร้องบรรเลงเล่นเกมที่สนาม คนนักร้องหนุ่มสาวดาวเสียงมากันเต็มเวที นักร้อง คนนักร้องสาวดาวเสียงมากันเต็มเวที
และหลานๆที่ ได้เชิญพวงมาลัยด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ครับขอเสียงตบมือให้ทางท่านเจ้าภาพทั้งนิดนะครับ วันนี้สวยทั้งคู่เลยนะครับ ก็เป็นหลานๆนะครับ ก็อายุ หลานๆนั้นครบ20 ปีนะครับก็ได้บรรพชาอุปสมบท ได้บวชให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อทดแทนค่าน้ำนมนะครับที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่นะครับ ครับท่านแรกนั้นนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้าของสถานที่เลยนะครับคุณอดุลสุธีประเสริฐนะครับที่มอบสถานที่ให้เราจัดงานตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคนะครับ ขอกราบเรียนเชิญเลยครับ ครับขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านมากนะครับที่ท่านให้เกียรตินะครับ ได้คล้องพวงมาลัยให้กับนาคนะครับ และก็ยัง มอบสถานที่ให้เราจัดงานตรงนี้อีกนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับท่านต่อไปนั้นขอกราบเรียนเชิญคุณตาสนั่นคุณยายสละพุทธจันยาได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับหลานทั้งสองท่านเลยครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับ ครับแล้วต่อไปด้วยคุณสุรเชษฐ์คุณปริชาติชื่นอารมณ์นะครับ ต่อจากคุณตาสนั่นคุณยายสละเลยนะครับเพราะว่าท่านเดินไกลนะครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพเช่นกันนะครับ เดี๋ยวรอคุณตานิดนะครับ ไม่ได้นัดกันนะครับขึ้นคนละแถบนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ ครับไม่เป็นไรนะครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ก็ได้มีโอกาสได้คล้องพวงมาลัยให้กับหลานนะครับ ครับขอกราบขอบคุณทั้งสองเลยนะครับ ท่านเป็นตาเป็นยายของนาคเองนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับเรียนเชิญนะครับคุณสุรเชษฐ์คุณปริชาตินะครับชื่อนารมณ์นะครับสองท่านเลยนะครับ ครับและต่อด้วยคุณสมัยนะครับ คุณพิลวีนะพิลวีพัฒน์นะครับศรีดาบริษัท นำสมัย เซอร์วิสนะครับเจ้าของอู่นะครับเรียนเชิญท่านด้วยนะครับ ต่อเลยนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณคุณสุรเชษฐ์คุณปริชาตินะครับชื่อนารมณ์นะครับ ที่ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับหลานวันนี้นะครับ ครับเรียนเชิญนะครับ คุณสมัยนะครับคุณพิรวีพัฒน์ศรีดานะครับบริษัท นำสมัยเซอร์วิสนะครับ ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับ ครับและต่อด้วย คุณพรชัยคุณดาราบริบูรณ์วงศ์นะครับบริษัทพรชัยแอร์นะครับเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญนะครับ คนนี้ก็จะอุปสมบทในช่วงปีใหม่แล้วนะครับอายุครบ20 ปีบริบูรณ์เช่นกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับก็คงจะเป็นปีใหม่ไปแล้ว ก็จะบรรพชาอุปสมบทเหมือนกันนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับแหมมารยาทดีซะด้วยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ครับท่านต่อไปนั้นขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นพรัตน์เจริญผล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลองครักษ์พร้อมทั้ง ท่านสอบต.สมศักดิ์เจริญผลนะครับสองท่านเลยขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับเรียนเชิญเลยครับ ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคนะครับ
เอาแล้วเละได้
ครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน กำนันอนันต์สิริวงศ์นะครับกำนันตำบลองครักษ์ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับมาหรือเปล่าครับ ไม่ได้มาครับครับ ครับถ้าไม่ได้มานั้น ขอกราบเรียนเชิญ คุณสมชายสิริวงศ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับ และขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน คุณกำพลจรุงกิจกุลนะครับนายก องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่กองดินนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยต่อจากท่านนายกสมชายสิริวงศ์เลยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายกมากเลยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับเสียงตบมือนะครับท่านดูแลทุกสุขให้กับพวกเราอยู่นะครับ ตอนนี้รถแบ็คโฮนะครับกำลังขุดลอกคลองอยู่นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านนะครับที่ท่านได้นำรถแบ็คโฮนะมาขุดลอกคลองให้นะครับ ครับขอเสียงปรบมือนะครับ คุณกำพลจรุงกิจกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่กองดินนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับให้กับนาควันนี้ด้วยนะครับขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ครับท่านต่อไปนั้นถึงแม้ว่าท่านจะมีภารกิจงานเยอะนะครับก็ให้เกียรติมานะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณธงชัยกำจตุรงค์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาค นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ เพราะเดี๋ยวท่านต้องเดินทางไปอีกหลายงานเช่นกันนะครับเพราะว่าท่าน มีภารกิจหลายงาน ครับและขอกราบเรียนเชิญคุณดำรงศักดิ์นะครับ ตัวแทนนายกนะครับ ครับ เป็นนายกนะครับเอาประธานโทษครับท่านนายกนะครับดำรงศักดิ์นะครับ เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพเช่นกันนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านธงชัยกาญจรุงมากเลยนะครับถึงแม้ว่าท่านเองนั้นจะมีภารกิจหลายอย่างด้วยกันนะครับก็อยากให้เกียรติมาในงานวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ครับท่าน ดำรงศักดิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกคามนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับที่ท่านให้เกียรติมาวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดนั้นต้องขอกราบประทานอภัย